สวัสดีสมาชิกนะครับ มีอีโคคาร์สวยๆมือเดียวป้ายแดง สภาพงามๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ แจ่มเลยครับ คันนี้ตัวพิเศษโรงงานนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่กำลังหาอีโคคาร์นะครับ คันนี้สวยๆครับ นี่นะครับ กันชนหน้าจะเป็นตัวพิเศษมาจากโรงงานนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ คันนี้มีปุ่ม Push Start นะครับ มือเดียวป้ายแดง ลองชมนะครับ คันนี้ไม่เคยชน ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับที่มินบุรีนะครับ บริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เปิดราคานี้เลยครับ เตรียมใจมาจากบ้านได้เลยครับ รถสภาพสมบูรณ์ครับ ใครจะผ่อนก็ สามพัน กลางๆนะครับ หก ปีนะครับ โทรเจรจาครับ เบอร์โทรอยู่นี่ ไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้เลยครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ สีขาวเดิมโรงงานครับ ใครที่กำลังหา อีโคคาร์ ชอบสีขาว คันนี้เครื่อง พันสองร้อย นะครับ Nissan March เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทนทานดูแลง่าย เล็กๆกระทัดรัดใช้คล่องตัวนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ จัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนครับ สวยเดิมครับ สภาพนี้เลยครับ ซื้อไม่ต้องซ่อมอะไรครับ ยางช่วงล่างครบสมบูรณ์ใช้ได้ยาวๆ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม Push Start นะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ภายในกระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ มาชมมาเช็คโดนทุกคนครับ เตรียมตัวเตรียมใจมาจากบ้านนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เปิดราคานี้ให้กับสมาชิกครับกุญแจรีโมทปุ่ม Push Start นะครับ ชมดูเลยครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใด รับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่กอไมล์ครับ รถสภาพพร้อมมากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ หากท่านกำลังหา อีโคคาร์ นะครับ และชอบ Nissan March ตัวนี้สวยครับ Center Lock Airbag ครับ ใช้งานได้เลยครับ ภายในเป็นเบาะผ้าสวยๆ เน้นหาใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถตรวจสอบได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ แอดมินคัดและเช็คเลือกสวยๆมาให้สมาชิกนะครับ คันนี้ซื้อได้เลยครับ คัดมาแล้วเช็คมาแล้วดูมาให้ทุกจุดแล้วครับ ไม่ต้องไปก้มเองแล้วครับ เหนื่อยครับ คัดได้เลยครับ ซื้อได้เลย หรือถ้าท่านไม่มั่นใจท่านจะพาเพื่อนพาช่างมาเช็คอีกรอบก็ได้ครับ ก็นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหานะครับ Nissan March นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร เครื่องเดิมนะครับ ตัวนี้เดิมๆ เดิมทุกอย่างครับ หาใช้งานนะครับ คุ้มไม่คุ้มพิจารณา สมาชิกตัดสินใจ แอดมินทำหน้าที่นำเสนอคัดเช็คมาฝาก ทำหน้าที่สนับสนุนในการเลือกในการส่องหามาสวยๆมาให้นะครับ ที่เหลือสมาชิกลองตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ ใช้เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ครับ ฝนตกแดดออกไม่เปียกอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัว ผ่อนชิลๆเน้นใช้งานผ่อนยาวๆไปเลยครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะกลัวเสียดอกนะครับ เราใช้งานเดินทางคุ้มค่ามากกว่าครับ ใครที่ทุนน้อยนะครับ ก็มาทาง Eco Car นะครับ ประหยัดนะครับ เติมน้ำมันไม่แรงใช้เบาๆ ผ่อนก็ได้นะครับนี่นะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเอาไว้ใช้นะครับ นี่เลยนำมาฝากแล้วนะครับ สวยครับคันนี้เนี่ยครับกันชนหน้าก็จะเท่ๆหน่อยนะครับ นี่แล้วครับสวยมากครับ